สวัสดีครับนะครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับทางช่องลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับสู้กูสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมขอบคุณสมาชิกเก่านะครับที่ยังเหนียวแน่น นะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับพ่อพ่อพี่พ่อพ่อน้องนะครับตรงกับวันที่ อ่าสิบหกนะครับพี่น้องครับมือดีมือหมานของพี่น้องหลายๆคนนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ครับก็เป็นว่านะครับผม มื้อนี้ก็ มาพบพ่อพี่พบพ่อน้องนะครับเช่นเคย นะครับหนึ่งช่องทางเล็กๆน้อยๆครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวเมืองน้ำดำนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ หลังจากที่บ่ได้พบพ่อกับพี่กับน้องนะครับก็ถือว่าเป็นโดนพอสมควรครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์บ้านเมืองเฮามันเป็นแบบนี้นะครับสินค้าก็รู้สึกว่าอ่า สิหายากนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อนะครับพี่น้องครับขออภัยหลายๆกันแล้วกันนะครับที่ห่างหายไปโดนนะครับพี่น้องครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็นในเรื่องราวของความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ Power Amp นะครับหรือว่าสิเป็นในเรื่องราวของ สินค้ามือหนึ่งสินค้ามือสองนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสินำมาฝากพี่ตอนน้องกัน นะครับ สิพยายามนะครับหาสินค้าดีๆสินค้ามือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับพี่น้องครับใส่งานดีๆใส่งานปกตินะครับไม่พี่น้องเฮาได้เลือกซื้อเลือกใส่กันนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นในเรื่องราวของสินค้ามือสองครับสภาพสวยๆครับพี่น้องจากค่าย N Audio Techno ห้าครับถือว่าเป็น Power Amp รุ่นใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถรองรับงานอ่าดนตรีสดนะครับงานอิเล็กโทรนหรือว่างานคอมนะครับพี่น้องครับจากงานเล็กๆจนถึงงานอ่าระดับใหญ่ๆได้สบายๆครับพี่น้องครับรูปลักษณ์การออกแบบนะครับทันสมัยนะครับผมสวยงามนะครับสีดำเข้มนะครับพี่น้องครับระบบต่างๆนะครับถือว่าจัดมาให้แบบเต็มที่เต็มพิกัดเลยทีเดียวนะครับเป็นแอมที่หลายคน อ่ามองข้ามนะครับพี่น้องครับแต่บอกเลยว่าในเรื่องเล่าวของน้ำเสียงนะครับสุดยอดครับพี่น้องครับบ่แพ้แอม ราคา อ่าหมื่นอัพสองหมื่นอัพแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ อ่านะครับผมพาชมนะครับผม ผมพาชมนะครับสุขภาพร่างกายซะก่อนนะครับพี่น้องครับ อ่าว่า สุขภาพร่างกายเป็นไดพี่น้องนะครับสภาพโดยรวมนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีอ่า แปดสิบอัพขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องครับแปดสิบอัพขึ้นแน่นอนนะครับหูจับอาจจะมีห้อยอ่า ขีดข่วนแน่เล็กน้อยนะครับพี่น้องครับอ่านะครับแต่ตัวจริงบอกเลยว่าสวยงามเด้พี่น้องครับ อ่าสวยงามเลยนะครับผู้ใดได้ไปตัวนี้ถือว่าอ่าคุ้มค่านะครับผมคุ้มค่านะครับ ระบบที่ให้มาต่างๆนะครับพี่น้องครับระบบที่ให้มาต่างๆทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับก็สิมีเป็นพวกอ่า สวิตช์ต่างๆให้เราปรับนะครับพี่น้องครับมีพวก limited นะครับ limited ก็หมายถึงว่าการใช้งานแบบ กำหนดกำหนดค่ามาให้นะครับบ่บ่ใส่งานที่แบบ โหดเหี้ยมอำมหิตเกินไป ใส่งาน แล้วมาที่นี่ครับในด้านของเอ่อสวิตช์นะครับ bridge mono parallel นะครับพี่น้องครับกับมีมาให้คือกันนะครับพี่น้องครับ bridge mono อ่า bridge parallel stereo นะครับพี่น้องครับมีให้นะครับเหมือนกับอ่า power amp นะครับดังๆทั่วๆไปนะครับพี่น้องครับทางด้านของอ่าเป็นแจ็คสายลำโพงนะครับมีให้ทั้งอ่าเป็นรูปแบบในการของหมุนนะครับพี่น้องครับอ่าเสียบหมุนธรรมดาหรือว่าสิเป็นอ่าแจ็ค Speakon นะครับพี่น้องครับก็มีมาให้คือเก่านะครับพี่น้องครับ แล้วก็นะครับแจ็คสายสัญญาณนะครับพี่น้องครับสิเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมถือว่า ออกแบบมาดีพอสมควรนะครับพี่น้องครับออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับผมใส่ในนี่ผมอ่าบ่ได้แกะให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิเอารูปขึ้นหน้าปกให้พี่น้องเบิ่งอยู่อ่าหน้าปกคลิปกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็น หัวอ่าหกเหลี่ยมครับพี่น้องครับบังเอิญว่าหาหกเหลี่ยมบ่เห็นเลยบ่ได้แกะให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับรูปลักษณ์การออกแบบข้างในพี่น้องครับถือว่า อ่าสวยงามนะครับอะไรทุกตัวนะครับถือว่ามาตรฐานนะครับเป็นอ่าหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับพี่น้องครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับตัวนี้สิเป็นระบบคาดเฮดนะครับพี่น้องครับซึ่งยิ่งกระแสไฟดีนะครับผมยิ่งทำให้เครื่องทำงานได้เต็มที่นะครับนำเสียงออกมาก็ยิ่งก็ยิ่งดีนะครับดีตามมานะครับพี่น้องครับ อ่าถือว่าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับอ่าขับได้สุยางบ่สิเป็นเบสหรือว่ากลางแหลมนะครับผมบ่สิเป็นเบสหรือว่ากลางแหลมนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยลูกบักใหญ่ครับพี่น้องครับ ลูกบักใหญ่นะครับถือว่าออกแบบมาดีพอสมควรครับตัวนี้นะครับพี่น้องพี่น้องได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับหรือว่าอยากได้ใส่ไปไว้จะเปิดฟังนะครับช่วงนี้อยู่ในบ้านนะครับสังสรรค์กับครอบกับครัวเล็กๆน้อยๆนะครับเปิดฟังเหงาๆครับพี่น้องครับ อ่า เหงาๆบ่มีแนวเฮ็ดก็เปิดเพลงฟังครับพี่น้องครับช่วงนี้เนาะมันบ่ได้ออกไปไสได้พี่น้องนะครับเอานะครับตัวนี้นะครับผมสองโอห์มนะครับคร่าวๆนะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าวัตต์ครับพี่น้องครับ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็น power amp รุ่นใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งจากค่าย N Audio Techno ห้านะครับพี่น้องครับขับเบสนี่หนักแน่นดีครับพี่น้องครับขับเบสหนักแน่นดีนะครับสิบแปดนิ้วนะครับดันได้ถึงข้างละสามดอกครับพี่น้องตัวนี้นะครับข้างละสองถึงสามดอกนะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะครับสำหรับขับเสียงกลางแหลมครับสิบสองนิ้วข้างละสามถึงข้างละสี่ดอกก็ได้นะครับสบายๆครับพี่น้องครับหรือว่าพี่น้องงบบ่ถึงนะครับสามารถใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับหูหนึ่งขับเบสนะครับพี่น้องครับหูหนึ่งขับกลางแหลมนะครับก็ได้คือกันนะครับพี่น้องครับอ่ะบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับพี่น้องครับขอพี่น้องโทรมานะครับปรึกษากันคุยกันนะครับเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งผู้ที่มักในสายเลือดเดียวกันครับพี่น้องครับบ่ว่ากันนะครับมีหยังโทรมาปรึกษากันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเดี๋ยวผมลองให้พี่น้องเขาเบิ่งซะก่อนนะครับเป็นตู้ พี เอส สิบห้านะครับผมผมเล่นเป็นสเตอริโอนะครับอ่า คู่หนึ่งนะครับผมแยกซ้ายขวาเพื่อพี่น้องได้เห็นว่าอ่ามันปกติดีบ่นะครับพี่น้องครับมันปกติดีบ่เนาะนะครับ เสียบปลั๊กแล้วครับเปิดเครื่องเลยนะครับพี่น้องครับ เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องเลยนะครับนี่ครับระบบเฮ็ดมาดีพอสมควรครับพี่น้องครับอ่ามีอ่า ไฟ อ่า บอกนะครับสุกสิ่งอย่างนะครับผมระบบป้องกันนะครับการละพงช็อตนี่ยังครับมีให้มาหมดเลยนะครับพี่น้องครับอ่า มีให้มาหมดเลยนะครับถือว่าโอเคดีนะครับผมอะไรต่างๆข้างในถือว่าเป็นอะไรที่มาตรฐานคัดเกรดดีเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะลองฟังเสียงเบิ่งครับ Channel A ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวครับเด้อนะครับขออนุญาต รีเพลงจากข่าวหนึ่งสักก่อนนะครับ
สี่ทดสอบหรือจะทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ
เห็นละ เดี๋ยวครับเด้อขออนุญาตหาเพลงสักครู่หนึ่งครับพี่น้องครับ ต้องหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์จังหน่อยนะครับ <laughs> เอาแบบสดๆจังซี่แหละพี่น้องนะครับมันจัง คือจังกันเองตัวพี่น้องครับ บ่ได้ตัดต่อยังมากมายหลายครับ อ่านะครับได้แล้วครับพี่น้องครับนี่คือ Channel A ครับพี่น้องครับ Channel A นะครับผมไฟทุกอย่างนะครับขึ้นปกตินะครับแล้วก็เรื่องอ่าอ่าระบบอ่าวอลลุ่มยังกับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับถือว่าปกติมา Channel B ครับพี่น้อง อ่า Channel B นะครับก็ถือว่าปกติดีนะครับพี่น้องครับลำเอ่อส่วน volume ยังกับบ่มีขวกมีขากเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าอ่าสมบูรณ์แบบนะครับทั้งสองนะครับพี่น้องครับลองเบิ่งให้พี่น้องนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับพี่น้องครับเพื่ออ่าให้พี่น้องเฮาได้สบายใจได้ว่าซื้อเอ่อของนำเฮานะครับผมปกติดีแท้แน่นอนครับพี่น้องครับอ่าตรงไหนบ่ปกติก็สิบอกพี่บอกน้องเฮานะครับอันนี้ครับแท่นนี้ผมขายอยู่ในราคาที่ เก้ พันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทยังบ่รวมจัดส่งนะครับผมเบอร์โทรกับเบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก ครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับพี่น้องครับมีปัญหาหยังเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับผมผมก็สิแนะนำพี่แนะนำน้องเฮานะครับผมต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกด Subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมพี่น้องมีความสุขสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ